ครับเกาะเซจูนะครับปัดรับนักท่องเที่ยวไทยนะครับ บ่รับนักท่องเที่ยวไทยนะครับ3วันติดกันนะครับ กะประมาณ290คนพี่น้อง นะครับ ลากา เร่งใส่นะครับเร่งใส่ การลงทะเบียนด้วยระบบ KETA นะครับกับเกาะเซจูนะครับ เพิ่นสิใส่บ่หรือจังใดนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านครับ นะครับคนไทยนะครับคนไทยที่มาเที่ยวเกาะเซจูนะครับพี่น้อง เป็นข่าวเมื่อประมาณ2-3 มื้อก่อนนะครับ 2-3 มื้อก่อนที่ผ่านมานะครับ คนไทยนะครับที่มาเที่ยวเกาะเซจูนะครับ530คนนะครับพี่น้อง มา เป็นการ นั่งเครื่องบินเซาเหมาลำนะครับ3วันติดนะครับ ยังคงถูกปฏิเสธบ่ให้เข้าเกาะเซจูอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วส่งผลให้คนไทยต้องเดินทางกลับนะครับ ประมาณนะครับร่วมกันแล้ว3วันกับประมาณอยู่290คนนะครับพี่น้อง290คนนะครับ สาเหตุเพราะว่า ตม.นะครับหรือเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่รู้ว่าเข้ามาในประเทศเกาหลีเพื่อจุดประสงค์อีหยังนะครับ <laughs> ครับในวันที่2ที่3นะครับสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ คนไทยนะครับได้เดินทางมาเกาะเซจูนะครับแล้วได้ถูกปฏิเสธนะครับการเข้าไปเที่ยวในเกาะนะครับ แล้วต้องเดินทางกลับประเทศไทยนะมากกว่า290คนนะครับพี่น้อง คนที่เพิ่นบ่ให้เข้ามานะครับ ต้องเดินทางกลับ นะครับ หากผู้โดยสารขาเข่านะครับที่เขามาเที่ยวเกาะเซจูนะครับและเข้ายากนะครับ อาจจะมีนะครับ อาจจะมีการยกเลิกเที่ยวบิน ที่ เป็นเที่ยวบินเซาเหมาลำจาก กรุงเทพมาเกาะเซจูนะครับพี่น้อง อาจจะนะ แล้วนะครับ รัฐบาลเกาหลีนะครับเร่ง ใส่ ระบบ ลงทะเบียน KETA นะครับเข้าเกาะเซจูคือกันกับมากับแผ่นดินใหญ่นะครับมาเกาหลีนะครับ ตั้งแต่ที่1กันยายนนะครับ2021นะครับที่ผ่านมาที่เพิ่นเริ่มประกาศใช้นะครับระบบลงทะเบียน KETA นะครับ เกาะเซจู เกาะเซจูก็ได้ถือ ยกเว้นนะครับบ่ให้มีการลงทะเบียน KETA นะครับพี่น้อง เนื่องจากเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลย บ่ให้ลงทะเบียนนะครับ แต่วันที่4นะครับวันที่4สิงหาที่ผ่านมานะครับพี่น้อง กระทรวงยุติธรรมนะครับได้ทำการออกมา ผลักดันให้เกาะเซจูนะครับ นำนะครับระบบ KETA มาใส่นะครับ ในจังใดก็ตามนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับก็ออกมานะครับออกมาคัดค้านนะครับ คัดค้านการนำระบบ KETA นะครับมาใส่กับ เกาะเซจูนะครับ เพราะว่าย่านส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ลดลงนะครับพี่น้อง ลดลงนะครับเพิ่นก็ออกมาคัดค้านกันนะครับแต่ว่ากะบ่ทันฮู้ว่าสิได้บ่ได้นะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่า แรงงานนะครับที่เขามาทำงานในเกาหลีแบบ ผิดกฎหมาย หลายนะครับช่วงนี้ หลายนะครับ เพราะว่า เพิ่นรับแรงงานหน่อยนะครับพี่น้องรับแรงงานแบบถูกกฎหมายนั่นหน่อยนะครับ แล้วก็ แรงงานที่มาแบบรัฐต่อรัฐแบบ EPS นะครับ แรงงานถูกกฎหมายแบบ EPS กะเฉลี่ยแล้วนะครับมีแรงงานประมาณ 18,000 คนนะครับพี่น้อง เฉพาะนะครับของคนไทย แต่นะครับแรงงานที่อพยพมาทำงานแบบผิดกฎหมายนะครับลักลอบนี่สิอยู่ประมาณ 140,000 หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับพี่น้องตัวเลขหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ บ่รวมนะครับบ่รวมชาติอื่นนะครับบ่รวมชาติอื่นเพื่อนบ้านนะครับอ้อมแอมน้ำนู่นนั่นแหละครับกะมีหลายนะครับพี่น้อง แต่อันดับหนึ่งนะครับน่าจะเป็นแรงงานไทยนะครับพี่น้อง อันดับหนึ่งอาจจะเป็นแรงงานไทย นะครับ มันก็เลยนะครับเฮ็ดให้การเข้ามาท่องเที่ยว ยากแน่นะครับ แต่นะครับพี่น้องแต่ ตม.นะครับ ตม.เกาหลีเขาก็อาจจะเร่งนะครับเร่งว่าเขามาเที่ยว บ่ถูกนะครับบ่ถูกฤดูกาลเที่ยวนะครับท่องเที่ยวต้องเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับพี่น้องหิมะ หรือดอกไม้เปลี่ยนสีหรือใบไม้เปลี่ยนสีประมาณนี้นะครับ เขามาท่องเที่ยวนะครับถ้าเขามาหน้าร้อนนะครับก็อาจจะมีนะครับท่องเที่ยวแต่ว่า เพิ่นอาจจะแบบบ่อยากเชื่อปานใดนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้อง ไผสิมาเที่ยวจริงๆก็รออีกจักหน่อยนะครับรออีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยกับใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะครับพี่น้อง นะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว นะครับ เป็นข่าวนะครับ 2-3 มื้อแล้วล่ะครับผมมาบอกสู่ฟังผู้ใดบ่ทันได้ ผู้ใดได้ฟังแล้วก็แล้วไปนะครับพี่น้องนะผู้บ่ได้ฟังกับฟังไว้นะครับเพราะว่า เกาะเซจูก็เริ่มมีปัญหานะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องเกาะเซจูแบบฟรีวีซ่าบ่ต้องลงทะเบียน KETA นะครับ ก็เริ่มมีปัญหานะครับ สำหรับคนสิมาเที่ยวนะครับพี่น้อง เพราะว่ามาแล้วก็บ่กลับกันนะครับ มาแล้วก็บ่กลับแล้วคนมาที่หลังก็ติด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 นะครับ ติดติดติดตมนะครับเพราะว่าตมบ่รู้นะครับจุดประสงค์ที่แท้จริงนะครับว่ามาหยัง มาเที่ยวจริงหรือมาเที่ยวบ่จริงนะครับพี่น้อง เป็น ข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลข่าวจากไทยกุ๊กนิวนะครับพี่น้อง จากไทยกุ๊กนิวนะครับเป็นข่าว 2-3 มื้อแล้วล่ะที่ผ่านมานะครับ ผมอาจจะลงสารนิดนึงนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจแน่นอนพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมมื้อนี้นะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากับเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ